นัชชามาแล้วค่ะ
ดูสิ มันยิงระเบิดลงมาใส่เจ้าทีเล็กเราแล้วทุกคน โอ้ยไดโนเสาร์เราไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ โอ้ยไดโนเสาร์แม่ลูกก็ตกใจกันใหญ่แล้ว รีบหนีไปก่อนเร็วทั้งสองตัว ไม่งั้นมันจะถูกระเบิดนะ โอ้ยแม่หายไปแล้วลูกร้องหาแม่ใหญ่เลย ไม่รอดแล้วเจ้าไดโนเสาร์แม่ลูก ว่าแต่มันจะจับไดโนเสาร์เราไปทำอะไรกัน นี่ไง มันจับไดโนเสาร์เรามาทดลองอะไรบางอย่างแหละทุกคน ทดลองอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเปลี่ยนไดโนเสาร์เรากลายเป็นไดโนเสาร์เครื่องจักรสังหารไปแล้ว มีอาวุธครบมือเลย แย่แล้วล่ะ ไดโนเสาร์เราอ่ะกลายเป็นเครื่องจักรสังหารไปแล้วทุกคน มีอาวุธครบมือเลยอ่ะน่ากลัวมากเลยนะทีเนี้ย โอ้โห อานุภาพร้ายแรงมากทุกคน และแบบเนี้ยใครจะมาช่วยไดโนเสาร์เราล่ะเนี่ยอุลตร้าแมนนี่เอง ปล่อยพลังได้เลย ฮ่าฮ่าต่อไปนี้ก็ไม่มีใครขัดขวางข้าได้แล้ว อ้ออ้อ อะไรอีกล่ะเนี่ยมึนนะมึนนะ อุลตร้าแมนสู้สู้อุลตร้าแมนสู้สู้ อ่ะอ่ะอ่ะอีอ่ะโอเออ้าว อุลตร้าแมนเก่งมากก็จัดการไซเรนเฮดได้แล้ว เอ้ยมันตัวอะไรมาจากต่างดาวอีกแล้วเนี่ย คุ้นๆจังเลยนี่มันตัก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 แกนี่นา ยังไม่จบแค่นี้หรอก เตรียมพบกับ การรวมร่างของข้าหน่อยเป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่า รวมร่างเจ้าตุ๊กแก ฮ่าฮ่าฮ่ารวมร่างสำเร็จเดี๋ยวเจอกัน จัดการมาเลยอุลตร้าแมน ดูดิ แทนเห็นหัวโกโกวากลายเป็นหัวตุ๊กแกไปแล้วจัดการมัน อ๋อไม่เจ็บไม่คันจักกะจี้จักกะจี้เฉยๆนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจอพลังข้าหน่อยเป็นไง หายไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า อุลตร้าแมนเราสู้ไม่ได้ทุกคนทำยังไงดีอะ อุลตร้าแมนจัดการเลย งานนี้ล่ะจะได้จับไดโนเสาร์กินสักที เอ้ย อะไรอะ ขยับไม่ได้เลย มันคืออะไร ไม่นะไม่นะ โอ้โอ้ยอะโอ้อาไปล่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ เย้อุลตร้าแมนจัดการได้แล้วทุกคน หายไปเลย อ้าวเจ้านี่แหละ จับมันลงหม้อซะ อ๋อจะลงหม้อแล้ว
อยู่นี่ไง
มันกำลังวิ่งไล่ไดโนเสาร์เราอยู่นี่เอง แบคคิโอโซลัสรีบวิ่งหนีเร็ว
มาให้จับกินซะดีๆ
มันมาแล้ว วิ่งเร็วๆแบคคิโอโซลัสเดี๋ยวถูกกิน
แฮมแฮมแฮม
อ้าวใครมาช่วยไดโนเสาร์เราเนี่ย ว้าวนี่มันอุลตร้าแมนนี่นะ โอ้โหมีกระสุนกงจักรซะด้วย นึกว่านารูโตะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จัดการมัน เรียบร้อยซอมบี้โดนหั่นครึ่งเลย
อ้า
จะมาสู้อุลตร้าแมนเราได้ยังไงเนี่ยแค่ซอมบี้กระจอกกระจอกตัวหนึ่งนะ
ลูกพี่ช่วยด้วย
ฮะ เจ้าไซเรนเฮด ชุดโกโกวา มันจะเพิ่มพลังให้กับซอมบี้ตัวนี้เหรอเนี่ย ไม่นะไม่นะ
เดี๋ยวเจอร่างใหม่ของฉัน ว้าฮ่าฮ่า
เจ้ยซอมบี้ตัวเมื่อกี้กลายเป็นฮักหัวการ์ตูนแคทไปแล้วทุกคน โอ้โหมันปล่อยพลังซะด้วยอะ
เอาไปกิน
อุลตร้าแมนหลบก่อนพลังมันแรงเกินไป ไม่ทันซะแล้วอุลตร้าแมนหายไปเลยอะทุกคน มันแปลงร่างตัวเองกลายไปไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกชุดโกโกวาโอ้ยชื่อยาวเกินไป ลุยเลยลุยเลย อุลตร้าแมนปล่อยพลังเลย
ไม่เจ็บไม่คัน จักรจี้จักรจี้เฉยๆนะ
เฮ้ยดูมันไม่เป็นไรเลยอะ ทำไมแข็งแกร่งล่ะ ตัวมันก็ผอมนะ
เอาพลังฉันไปกินหน่อยเป็นไง
เจ้ย อุลตร้าแมนเราสู้มันไม่ได้เฉยเลยอะหายไปไหนแล้วอะ
กระจอกนี่นา
อ่า ต้องรวมพลังอุลตร้าแมนสองคนใช่แล้ว จัดการมันเลยอุลตร้าแมนรวมพลัง
นึกว่าลุมสองตัวแล้วจะแพ้เหรอ โอ้
เย่หายไปเลย ฮะ มันใส่กรง แล้วก็โอ้โหกระเด็นเข้าปากไปเลยอะ
งำงำงำอร่อย
เฮ้ย ดูดิมันจับไดโนเสาร์เราใส่กรง
รสมันนุ่ม
แล้ว โยนเข้าปากสัตว์ประหลาดไปเลย
ไดโนเสาร์อร่อย
โอ้โห ช่วยไดโนเสาร์หน่อยใครผ่านมาทางนี้ช่วยไดโนเสาร์หน่อย ใครมาใครมาคนนี้ใครใครมาช่วย โอ้โหอุลตร้าแมนมาช่วยแล้วนะเฮ้ย อุลตร้าแมน
อ้อ
โอ้โหโดนโล่กัปตันอเมริกาเฟี้ยงนะครับ
อ้อ โอ้ยมึนมึนมึน
โอ้พอเฟี้ยงโล่ปุ๊บมันคายไดโนเสาร์แล้วออกมาเลยอะ
ปวดท้องจังเลย
โอ้ใส่มันคงจุกอะนะดูดิ เออเอาไดโนเสาร์แล้วคืนมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าสัตว์ประหลาด
อ้อ มึนหัวมึนหัว
นั่นไงแบคคิโอซอรัสเรากลับมาแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะรีบคายออกมาเลย
เออ
โอ้นี่ไงทีเล็กนะ เย้ช่วยไดโนเสาร์ได้แล้วต่อไปก็จัดการสัตว์ประหลาดเลย
อ้อ
อ่า สัตว์ประหลาดหายไปแล้ว เอ๊ะแต่มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนี่นะ
ฮ่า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 
นี่ไง ตัวพี่มันเลย ใครจะมาจัดการละทีเนี้ย อุลตร้าแมนช่วยด้วย ศึกระหว่างอุลตร้าแมนกับสัตว์ประหลาดเขียวนะครับ
It's the battle of the century! Fight!
โอ้โหอุลตร้าแมนปล่อยลำแสงใหญ่เลยนะครับ เฮ้ย
อ้อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุลตร้าแมนตะลุมบอล
อะอูอะ อะอ้อ
<laughs> เย้อุลตร้าแมนจัดการสัตว์ประหลาดได้แล้ว ดูดิ ปากใหญ่มากเลยอ่ะมันกำลังเสกอะไรออกมาแล้วนั่น
ประตูวิเศษจงออกมา
อ้าวไอสัตว์ประหลาดตัวนี้มันเสกเครื่องวาร์ปมาทำไม หรือว่าหรือว่า
ดูดมันเข้ามา
มันเสกเครื่องวาร์ปมาดูดไดโนเสาร์เราไป นั่นไงมันดูดไปแล้วทุกคน แม้แต่ทีเล็กยังโดนดูดไปเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวเจ้าทีเล็กแกละโดนดูดไปแล้ว อ้าว ใครผ่านมาช่วยไดโนเสาร์เนาะ อุลตร้าแมนนี่เอง โอ้โหปาเล่ากัปตันอเมริกาด้วยไซเรนเฮดหัวไดโนเสาร์กำลังพาไดโนเสาร์กลับมากินที่บ้านแล้ว
ต้มกินดีกว่า
เอ้า มันจับขึ้นรถไฟผีสิงไปแล้วไฟลุกท่วมเลยอะ โอ้ยมันจับไดโนเสาร์เราขึ้นรถไฟไฟลุกแล้วเนี่ย รถไฟผีสิงชัดๆเลย เอ้ามันเอามาที่โรงงานร้างทำไมเนี่ย เฮ้ย ไดโนเสาร์เรากลายเป็นของเล่นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีสิ จริงด้วย มันจับไดโนเสาร์เราอ่ะ มาทำของเล่นไดโนเสาร์เหรอเนี่ย นะ น้องอาชาเรียกเอลซ่ามาแล้ว อ่า อุลตร้าแมนซีโร่ก็มา นั่นไง สัญลักษณ์แบบนี้ไม่มีอะไรหรอกหุ่นยนต์โกโกวาแน่นอน นั่นไงหุ่นยนต์โกโกวามาแล้ว ทั้งสามคนรวมพลังจัดการสัตว์ประหลาดได้ เป็นยังไงล่ะเจ้าสัตว์ประหลาด เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยสามคน เอลซ่าอุลตร้าแมนหุ่นยนต์โกโกวารวมพลังจัดการมันเราต้องช่วยไดโนเสาร์เราให้ได้ อ้าหายไปหมดแล้ว เฮ้ยสัตว์ประหลาดหายหมดแล้วนี่ไงไดโนเสาร์เราที่กลายเป็นหุ่นเป็นตุ๊กตา พี่เอลซ่าล้างคำสาปให้หน่อย นั่นไงไดโนเสาร์เรากลับมาเหมือนเดิมแล้ว ดีใจกันใหญ่เลยนะ อุลตร้าแมนซีโร่ก็พาไดโนเสาร์กลับสู่จูราสสิกพาร์คได้สำเร็จ เย้ เราช่วยไดโนเสาร์ของเราได้อีกแล้ว